ครับวันนี้ผมก็จะพามา แนะนำ Sofar ขนาด 5.5 กิโลวัตต์นะครับหรือ 5,000 วัตต์ สำหรับ Sofar ตัวนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจาก Sofar ขนาด 3.3K 2.2K แล้วก็ 3K 1.6K นะครับ ก็คือ จะมีหน้าตาที่ แปลกไปนะครับเป็นสี่เหลี่ยม แบบ มุมฉากเลยนะครับตัวนี้จะเป็นโค้ง และก็ขนาดเล็กกว่าเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมาแนะนำแกะกล่องกันนะครับว่าภายในกล่องที่เราซื้อมาจะมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ Sofar 5.5K อ๋อโทษทีนะครับไม่ใช่นะครับ Sofar 5K นะครับก็คือ 5 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ นี่นะครับข้อแตกต่างนะครับหน้าจอจะมีปุ่มกดลูกศร เลื่อนด้วยนะครับ ก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวได้ลอง เล่นกันนะครับ ก็อาจจะทำคลิปมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Sofar รุ่นทั่วๆไปนะครับก็จะ เป็นหน้าจอที่มีปุ่มกดเพียงปุ่มเดียวแบบนี้นะครับ และข้อแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ PV จุดต่อสายแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ รุ่นเล็ก ที่ว่ามาครั้งแรกนะครับจะมีแค่สตริงเดียวนะครับ ส่วนตัว 5 กิโลวัตต์ของเรานะครับ ก็จะมีถึง2สตริงมาเลยนะครับ PV1 PV2 นะครับ บวกลบอยู่บวกอยู่ข้างบนลบอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยนะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ ตรงนี้เป็น PV นะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดต่อ Wi-Fi ส่วนจุดนี้น่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อ CT กันย้อนนะครับ แล้วก็จุด ต่อสายไว้ ดึงข้อมูลต่างๆนะครับ น่าจะมาที่จุดนี้นะครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดปิดค่อนข้างสวยงามนะครับ รุ่น แต่ละรุ่นของ Sofar จะมี การ ออกแบบที่สวยงามนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างและก็วัสดุอุปกรณ์ที่แข็งแรงทนทานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ nameplate กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น nameplate ของเครื่องนะครับ หลักๆที่เราจะต้องดูนะครับก็คือ การเริ่มทำงานของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราจะต้อง ให้ได้โวลต์เท่ากับ 90 โวลต์ถึง 580 โวลต์ นะครับ ในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็คือรุ่นโมเดลนะครับ 5 กิโลวัตต์ On Grid tie Inverter ส่วนพวกนี้ก็เป็นกระแส Input Current 2คูณ11 น่าจะเป็น 2 string นะครับ string ละ 11 แอมป์นะครับ ส่วน PV ก็ 13.2 แอมป์คูณ 2 คิดว่าน่าจะเป็น string ละ 13.2 แอมป์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ปกติโวลต์ของกิจที่ผลิตออกมา ตัวนี้ก็เป็น Current Output นะครับที่ผลิตได้นะครับ Max สูงสุดน่าจะอยู่ที่ 22.8 แอมป์นี้นะครับ นี่นะครับ Max Output Current นะครับ ตัวนี้ก็คือกำลังวัตต์นะครับ 5,000 วัตต์ นะครับ ส่วนอื่นก็ คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่นี้ หลังจากนั้นก็มาดูพวกอุปกรณ์ที่มากับกล่องกันเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือกล่องที่มา กับตัวเครื่องนะครับ ผมก็วางทับไว้ตรงนี้ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็มาดูกัน ทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นคู่มือนะครับที่มากับ กล่อง คู่มือแล้วก็พวกคำแนะนำต่างๆแล้วแต่ เจ้าที่จะมีแถมมาให้นะครับ แล้วก็มีพวกใบรับประกันคุณภาพนะครับมาในถุงใบนี้นะครับ ต่อมาเลยนะครับ ก็ มีแผ่น support นะครับโครงเหล็กไว้เจาะยึดนะครับกับ โครงสร้างบ้านนะครับแล้วก็เอาตัว Sofar เราไปห้อยไว้นั่นเองนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็เป็น CT กันย้อนนะครับ ตัวนี้สเปค สายสีดำ แข็งแรงนะครับหุ้มฉนวน อย่างดีนะครับ2ชั้น ข้างในก็จะมี2เส้นนะครับ นี่นะครับ ดำแดงนี่นะครับ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นตัว ล็อกเกอร์นะครับ Wi-Fi นี้รุ่นโมเดล แล้วก็คู่มือของ Wi-Fi แถมมาด้วยนะครับ ตัวนี้คือหน้าตาของมันนะครับ แข็งแรงนะครับ น่า จะทนอยู่รุ่นนี้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นพวก ตัวจุดต่อปลั๊ก connector อะไรต่างๆนะครับ นี้ก็เป็น ตัวเสียบ ปลั๊กของสาย Input Output นะครับของไฟ AC ส่วนตัวนี้ก็เป็น MC4 ที่แถมมาด้วยนะครับแล้วก็มีพวกฮุก น็อตเจาะยึดต่างๆนะครับแถมมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวสีเขียวตรงนี้นะครับเป็น แจ็คเสียบของ CT กันย้อนนะครับ ที่จะต้องมาถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะมีเสียบเข้าข้างในแล้วก็ร้อยสายเข้าไปตรงนี้นะครับ ส่วนชุดควบคุมนะครับที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับก็จะเป็นชุดควบคุมแบบ2สตริงนะครับ ตัวนี้นี่เองนะครับ โดย ชุดควบคุมแต่ละสตริงก็จะต้องประกอบไปด้วยฟิวส์กันฟ้า เบรกเกอร์นะครับ1สตริงอันนี้สตริงที่2ฟิวส์กันฟ้าเบรกเกอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น กันฟ้า AC เบรกเกอร์ฝั่ง AC นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น option เสริมนะครับที่จะติดพวกพัดลมหรือว่า พวกเบรกเกอร์ให้ CT กันย้อนก็ได้นะครับแล้วแต่แต่ละท่านจะไอเดียคิด วงจรนะครับ ในส่วนตัวนี้ผมจะทำเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ ให้ทำงานตามอุณหภูมินะครับ ก็จะมาติดตั้งร่วมกับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอชมคลิปทดสอบการทำงาน ในคลิปต่อไปได้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ ขอแนะนำให้ดู หน้าตาคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ